ต่อกันที่หลุม10นะครับ อย่างที่นี่ก็จะเป็น9หลุมวนนะครับ แต่ก็จะมีกรีนนะครับ เป็นกรีนใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับครับ เยี่ยมมาก นี่ตีแล้วเหรอพี่ ดูพี่ปิงต่อ ไม่ได้ดูเล็งให้นะ ลองเล็งดูดีๆนะ ลองเล็งเองบ้าง
บอลนิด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 
เร็วไหม
เก่ง ลุ้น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 
โอเค น่าจะอยู่น่าจะอยู่
เราเป็นลุ้นความผิดพลาดของเราเอง
ใช่ มันเลยทำให้โปรเขาดูหดหน้าก้มนานมากเลย อย่างงู้นอย่างนี้ ธงแดงนะปิง
เขาบอกธงน้ำเงินตีธงแดงครับตีธงแดงเราย้ายมาตีธงแดงหมดแล้ว
เล่นแดงแดงพี่แดง แดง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 
เอาเหรอ
ป๋าเล็งไปแดงหมดแล้ว แดงหมดแล้ว
เราตีธงแดงตีธงแดงปิงอย่าพลาดเรายังมีโอกาส
เนี่ยผมเลยคิดว่ามันจะชนต้นไม้หรือเปล่า
นะ
เข้าแลนนี้ดิแลนซ้ายแลนซ้าย
<laughs> ถูกต้อง
แลนซ้ายแลนซ้าย
เวลาเราเจอปัญหาอย่างนี้ ถูกต้องครับ ปิงเล็งก่อนนั่นแหละ คิดว่าพ้นไหม ถ้าไม่พ้นก็เปลี่ยนได้บอกเลย
แลนซ้ายแลนซ้าย
ใช่แต่ว่าพี่ปิงพี่ชิงพูดถูกครับ ที่จะต้องเข้าทางฝั่งซ้ายนิดๆให้ได้
โอ้โห
โอ้โห เข้าเต็ม สวบ <laughs>
ลงไม่ทัน
ครับ มาดูกันต่อ พี่ปิงครับ อ้าว โอเค โอเค ติดเลงซ้ายตลอดเลยเรา <laughs> ชิงจะต้อง เก็บให้ได้ พัดพาไกลมาก บอกงี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไม่ถึงนะครับ นิดเดียวครับ นิดเดียว ประตูพัดมาแล้วครับ พัดเบอร์ดี้มาแล้ว
โอ้ย
หยดไปนิ่มๆครับ โอ้โห
เล็ งให้เขา
โดนเลยครับ นี่ง่ายๆว่าทางฝั่งลูกศิษย์ทั้งสองคนนี่มึนเลยนะครับ ลูกนี้ โดนไปเลยแล้วครับ โดนไปแล้วครับ
แล้วก็เจอลง
โปรขึ้นนำครับ ตอนนี้1อัพนะครับ
แล้ว
มาดูพี่ปิงเซฟกัน
พี่ปิงว่า ชิปแอนลานใช้อะไรอ่ะ
โอเค พี่ปิงน่าจะเป็นอะไรนะ เฮ้ย ไม่พัด นานแล้ว
ถ่ายอยู่นาน
ไม่พัดไม่พัด ชิงบ้างครับ ไปแล้ว โอ้ไม่ลงนะครับ เรียบร้อย โดนโปร1อัพกันครับไปดูหลุมต่อไปเกือบต่อครับ11พา4ครับ285จำได้หลุมนี้ อีกก่อนก็ได้ พุ่งไปแล้วครับ
ตรงด้านขวาขึ้นง่ายกว่าปะ
ง่ายกว่าที่เขาลด
ตรงมอไซค์นะ
ใช่ขึ้นง่ายกว่า
ไม่มาว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้มา
ติดโควิดครับ
ฮะ อยู่ไม่อยู่
ลืมนะปิ้ง
โอ้โหไปกับฟ้าเลย
โอเคไปทางเดียวกันหมดเลย
น้องจะเก่งมาแล้ว2ออน
อยู่ไหมเอ่ยอยู่โอเค เอาล่ะดูพี่ชิงต่อ ไม่ต้อง
โอ้
โอ้ลื่นแล้วลื่นแล้ว โอเค นู่นเลยครับต้นไม้คู่ฝั่งนู้นเลยพี่ดูพี่ปิงนะครับลูกนี้นะครับธงอยู่ทางซ้าย ยังไงเราก็เสียช็อตอยู่แล้วปิงคำนึงถึงช็อตต่อไป เอาให้โล่ง
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช่เอาให้โล่งไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดให้ถึงนะคือเอาให้ช็อตต่อไปโล่งให้ได้ หาให้ดีหาเหลี่ยมให้ดี โอ้ยสวยเลยเหอะ โอ้ เคตั้งใจปะเนี่ย
แม่งตอนแรกคิดว่าไม่ถึง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่งพ้นต้นไม้
เยี่ยมเยี่ยม อันดับแรกเลยผมไม่แนะนำให้ ไม่ครับ แล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ลืมธง
ให้ ให้ออนเปิดดินใหญ่
ใช่
ต้นไม้
ทีนี้เรามาดูแผ่นดินใหญ่ที่มีเหตุผลมากกว่านั้นครับ ออนยังไงให้ได้พัดขึ้น
พัดขึ้นก็ต้องเลยไปที่ป๋ายืน
มันมีครับมีพัดขึ้นอยู่ทางซ้ายอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราออนถ้าออนซ้ายมือเอาหมดเลยพี่
ข้างๆลูกพี่ปิง
ใช่
เลยไปหน่อยนึง
ใช่เลยไปนั้นพัดขึ้นหมดเลยครับนั่นคือจุดที่ทำให้เราพัดช็อตต่อไปง่ายครับ เวลาคำนวณเวลาช็อตสำคัญให้คิดแบบนี้พี่ ทำยังไงให้เราสามารถพัดขึ้นหรือขึ้นลายขวาได้เลย สวยมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
โอ้ยไหลเลย
ดีครับดีครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เลยขึ้นอ่ะ
โอเคแล้วถ่ายไม่ทันนะครับเพิ่งเดินขึ้นมาครับ มีพี่ปิงลากเบอร์ดี้ยาวไปเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่ากดดันโปอีกแล้วครับ น่าจะกลับมาเป็น all square อีกแล้วนะครับ นี่ครับชมหน้านะครับลากเบอร์ดี้ยาวไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูคุณชิงนะครับเก็บพานะครับลูกนี้ นะหลังจากที่ทำตามที่แจ้งนะครับก็
โอ้ย
ทำให้ได้พัตขึ้นนะครับในช็อตนี้ทำให้มีเปอร์เซ็นต์ในการเก็บที่ดีขึ้นนะครับ
สบาย แค่ เดียวตอนปล่อย
ผ่านมาแล้วครับ
นั่นแหละ โอเคเลย
โอเคนิดเดียวครับนิดเดียวใช้ได้ครับใช้ได้มาดูโปรโตนะครับ
ตาย โอเคไม่เป็นไร ปลาทำอะไรเบอร์ดี้เหรอครับอ๋อแต่ว่าปลา
จะพาแล้วครับ
กินแล้วครับ
กินไปเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่า all square อีกแล้วนะครับดูเดือดมากจริงๆ
ซ้ายขวา
<laughs> แล้วแต่นาย ไปข้างหน้านายลายไม่อยู่ข้างหลังแน่นอน <laughs> เอาละครับเรียบร้อยครับเก็บพาไปได้นะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับพี่ปิงลากเบอร์ดี้ไปก่อนนะครับ
ไม่ทันเจอเบอร์ดี้ก็กิน
ปึ๊บเยี่ยมครับ ไปหลุมต่อไปต้องให้
แล้วอันนี้มันฟังก์ชัน มากกว่าพวกกีธรรมดาไงหรือว่า
เหมือนกันนะพี่
ก็ไม่ มี slope ไม่อะไรแค่เอาปิงคือเอาถูก
153 เนาะ ไม่รู้
ปิงดูเขามาขายที่นี่ ขาย 3,000 กว่าที่ในเว็บประมูลนะที่เรียกว่า โอ
สวย้มาก
ยตรงนี้
โอ้ผิดธงนะครับ ไปทางธงนูนท่านะครับโอ้โหเลยครับเลยไปเรียบร้อย
เลยโอ้ ยเลย โอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว
แรงดีนะครับแรงดี
ตรงไหนตรงนี้ทางขวาทางขวาสีแดงสีแดง ตรงขวาเหรอ
พี่ปิงกันต่อครับ สายไว้
โอ้ไปกับป๋าเลย
โอ้ยังไปซ้ายอยู่
ถึง
ถึงไหม
โอ้
โอ้ย
ยคนรั้ว
เลยนะปิงเลือกเหล็กอะไรมาเอ่ย
เด็กแปดเลยนะเนี่ย
<laughs>
แปด
โอ้ แรงดีแรงดี ดูคุณชิงมั่งครับ
เด้งรั้ว
เด้งรั้วอยู่ตรงรั้วนั่นแหละครับ
เราที่จริงตีไกลอย่าง
กดหน้าครับพี่ชิงอย่าลืมนะครับเราไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ โอเค
โอ้ยสวยอย่างสวยเนี่ย
โอ้ยผิดธงผิดธง <laughs> ออนธงนั้นหมดเลยโอเคเยี่ยมครับเยี่ยมโตจะต้องระเบิดทรายนะครับลูกนี้
<laughs>
การเสี่ยงนะครับ ผมเอากล้องมาตั้งอยู่อย่างนี้เลยการเทสนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห นี่มันเซฟสุดๆนะครับทำให้ได้พัตต์ก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูพี่ปิงครับ เรามาดู ช็อตเทคนิคแก้ไขนะครับ ของพี่ปิงกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ไม่สามารถสวิงได้นะครับ แต่ต้องยืนถอยหลังนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี่ อยากทำนะครับ
ดูทีวีใช่ไหม
ตอนอยู่ในสนามไดรฟ์นี่ซ้อมบ่อยมากนะครับ นี่เป็นของจริงแล้ว <laughs> ได้ทำทันทีครับ เจ้าตัวนะครับ ซ้อมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว โอ้ออนครับ โอ้ได้พัดพานะครับ นี่เป็นหนึ่งวิธีแก้ไขนะครับ หลังจาก
เอาตีอัดรั้วได้ไหม
อัดรั้วก็ได้ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อัดมันไม่กระเด้งกลับมา
มันไม่เด้งกลับอีก โอ้เยี่ยมครับ เยี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดูการพัดนะครับ เทปพาของเขากัน
พี่เมย์มันตีท่านี้ในคลิปช่วงนี้กำลังฮิตนึกว่าไม่มีใช้
เราไม่ได้ฝึกซ้ายขนาดนั้นไงพี่ มันจะดีกว่า นะครับ เซฟพาครับ หลังจากที่ตีไขว้หลังมา โอเคครับ ได้น้ำหนักนะครับ น่าจะเก็บโบกี้ไปได้นะครับ ด้วยคุณชิง เป็นการพัตต์เบอร์ดี้นะครับลูกนี้ จะเห็นนกที่วิ่งผ่านอยู่ครับ ต้องไปแถวแถวนั้นครับบอกเลย ไปแล้วครับ ถึงไหมเอ่ย เดี๋ยวลงมาแล้ว ไม่ถึงครับ ไม่ถึง โอ้โหนะครับ ต้องเซฟพาไกลครับ ไปแล้วครับ โค้งไปแล้ว โค้งไปแล้ว โอ้ยนิดเดียวเท่านั้นนะครับ กิฟนะครับโบกี้ไป
เฮ้ยมาครับพี่พัด
มาดูการพัตต์ครับ ถ้าเป็นในทีวีมุมขวานี่ก็จะขึ้นแล้วนะครับว่า1 putt to win hole ครับ ลูกนี้มาดูกัน เซฟพาครับ มาลุ้นกันครับ ปล่อยไปแล้ว โอ้หวาดเสียวครับ เฉียวครับ เฉียว ยังเหลืออีกหนึ่ง
มันไม่เลี้ยวอะเนาะหรือผมให้เยอะไปเหรอ หรือให้แรง
ยังเหลืออีกหนึ่งกระบอกครับสำหรับคุณปิงนะครับ
แรงนิดเดียว
ที่จะพัตต์เพื่อชนะหลุมนี้นะครับ มุมขวาจะขึ้นมาแล้ว
ก็โบกี้ไม่ใช่เหรอ พัดเพื่อชนไม่เหรอ พัดเพื่อชน
เอาเพื่อชนแล้วเหรอ
ชนไปแล้ว
อ๋อโอเค โอเคครับ พัตต์เพื่อชนนะครับ เพราะว่าพี่ชิงก็โบกี้ไปชนเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เป็น all square กันต่อไป โอ้ไม่เป็นไร